เป็นหยังคืออยากเป็นตำรวจ ฮะ ใส่สูทสีฟ้า ใส่สูทสีฟ้าเป็นหยังเนาะใส่สูทสีฟ้า กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่น้องมินตาเด้อพี่น้อง มาพบมาพ้อกันเมื่อนี้แม่น้องมินตาอยู่บ้าน เอ้ยตุ๊กเนาะพี่น้อง บ้านเอ้ยตุ๊ก บ้านสาวตุ๊กพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่พี่น้องเอ้ยฝนก็ตกแน่เดี๋ยวนี้เนาะ ก็เห็นแต่เด็กๆอยู่สิเข้าไปทักทายสบายดีก่อน ว่าสาวตุ๊กอยู่บ่พี่น้อง โดยสบายดี
สบายดี
โอ้ คือมีแต่ผู้เท่ๆหล่อๆแท้เนาะ ซื้อจังใดเนาะ
ชื่อน้องโซ่
โอ้เจ้าน่ะซื้อน้องโซกบ่ลูก
โดย
ผู้นั่นเด้ซื้อจังไดลูก
ชื่อเอน้อย
ไอ้น้อย โอ้ ซื้อไอ้น้อยนี่พ่นคือดาราแท้ลูก อ้าว ขนม อ่ะลูกหล่ะอ่ะน้องโซก
ขอบใจ
เออ แม่ไปใส่ลูกหล่ะ
แม่เขาไป หาหน่อไม้เหรอ
ไปหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ก็เอ้ยหล่ะหั่นบ่
บ่แล้วไปผู้เดียว
ไปคนเดียว น้องโซกเฮียนอยู่ห้องได้ลูกเดียวนี่
ป.1
เฮียนอยู่ห้องป.1
โดย
โอ้ น้องยังก็ลืมแล้ว
ตัวมันเป็นหมาย น้องเอ๋น้อย
เออ เอน้อย <laughs> ลืมแล้ว
มานั่งพี่ครับ
เอานางพี่ลูกละเอานางพี่ โอ้เอน้อยเนี่ยซื่อคือ
อยู่ตากคนเด้อ
ซื่อคืออัน นักห้องนี่เนาะ เอน้อยนี่พล สื่อเสียงเฮงน้ำก็ได้ น้องโซกนี่เฮียนอยู่โรงเรียนประถมบรรทัดนี่บ่ลูก
โดย
โอ้ เคยได้ที่หนึ่งอยู่บ่ล่ะ เคย ดีใจบ่ได้ที่หนึ่ง โอ้
ดีใจแล้วเนาะ
ครูเพิ่นเอารางวัลให้อยู่บ่ได้ที่หนึ่ง แนมกล้องแน่
น้องนั่นไปทางไหนเลยคุณน้อยนะชื่อหยัง
ไปแล้วแม่ลำพล
โอ้น้องน้ำพลไปหาโอ้ตากแข่งคนใช่เนาะ
อันแม่ตุ๊กเจ้ามีลูกจักคนลูกละ
มีสาม
มีสามบ่เจ้าเป็นอ้ายหมู่บ่
โดย
โอ้น้องโซก
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
น้องโซกเป็นอ้ายหมู่
นี่แหละ
พากันกินข้าวกับหยังลูก
กับ เฮ็ด
กินกับเฮ็ด โอ้เฮ็ดหยัง
เฮ็ดนั่นเฮ็ด ตาผ้า
เฮ็ดนางฟ้า
โดย
เฮ็ดได้กินลูกเฮ็ดนางฟ้า
เราแกง
แม่ตุ๊กแกงไว้ให้บ่
โดย
โอ้ ป้าเฮือนน้องโชคนี่สิเฮ็ดหยังต่อลูกอันนี้
ก็
สิเกาะออกไปบ่
โดย
โอ้ น้องโชค น้องโชคน้องแอน้อยเนาะ ป้าเอาน้องแม่ตุ๊กให้เอาน้องอยู่เฮือนนะลูกเนาะ
โดย
โอ้มื้อนี้ ฝนบ่ตกแห้งเนาะอยู่พี่เนาะ เจ้าก็มีไร่มีนาอยู่บ่ลูก
บ่
พากันเฮ็ดได้สั่นแต่ละปี พากันซื้อข้าวกินบ่กับแม่ตุก โอ้แม่ตุกหาเงินได้ไดเนาะ
แล้วก็ไปทางสวน
ไปทางสวน
โดย
โอ้ไปเฮ็ดทานพร้อมบ่ โอ้ เฮ็ดทานนำเนาะ ว้า น้องโชคเอาน้องอยู่เฮือนพากันเฮ็ดหยังลูก
เล่น
พากันเล่นขี้ดินนี่บ่ <laughs> โอ้ยอยากเสียดายบ่เห็นแม่ตุ๊กเนาะ
โดย
แม่ตุ๊ก โอ้ย มาเลาะเบิ่งบ้านน้องโชคก่อน
ไก่
ว้าอยู่บ้านสายบุญมานี่เงียบเงียบพี่น้องเอ๋ยเนาะ
เล่นแต่กับบีบ
อันนี้กะบ้านน้องทงบ่ลูกอะนะ
โดย
โอ้ ไอ้ทงเพิ่นไปใส่
ไปสะพาน
เพิ่นไปควัดทานให้กัน
ไปสะพาน
เออไปเฮ็ดทานบ่ อ๋อ บ่ แม่ตุ๊กบ่อยู่ <laughs> อยู่แต่ลูกชาย เพิ่นให้ลูกชายเพิ่นเผาเฮือน <laughs> เออ ไปเลาะเบิ่งทั้งหลังเลยเด้อน้องโชคเด้อปะลูกไปน้ำกันลูก ยังบ่เคยมาจักเทื่อ แม่ยังบ่เคยมาจักเทื่อว่าสิมาหลินน้ำแม่ตุ๊กเจ้าแม่ตุ๊กเจ้าของบ่อยู่เนาะเพิ่นไปแต่เช้าหั่นบ่ลูกหาหน่อไม้
จะไปหลังทางที่จะหลังมา
เออจังนั้นแล้วก็มาบ่ ไปหาหน่อไม้ได้อยู่บ่ไปแต่เก่า
ได้
โอ้ โอ้ทางหลังบ้านน้องโชค มีไฟฟ้าเรียบร้อยเนาะน้องโชคเนาะ เออสบาย ใส่น้ำอยู่ใส่ลูก
ดาบอยู่กอก
เออใดนี่บ่ โอ้ใส่ใดได้เนาะอยู่พี่เนาะบ้านน้องอุทัยบัดใส่บ่ได้พี่น้องเลย แต่ว่าอยู่พี่ทางน้ำบาดาลได้เรียบร้อยเนาะใส่น้ำบาดาลแล้ววะลูก
โดย
โอ้สบาย ได้เรียบร้อย อันนี้เพิ่นสิก็ออกมาทางหน้าอีกเนาะทางข้างพี่น้องบ่แม่นทางหน้าว่าออกไปแล้ว ทาสีเรียบร้อยบ้านเอื้อยตุ๊กนี่ก็ได้ จักเอื้อยจักอนาสาวพี่น้องยังบ่ฮู้บ่ได้ถามอายุเพิ่นเนาะ บางทีก็อายุเพิ่นจักว่าน้อยกว่าแม่น้องมินตาก็บ่ฮู้ มาที่แรกก็บ่พ่อคือเก่าโอ้ยเสียดาย <laughs> บ่พ่อแม่ตุ๊กเจ้า แอน้อยเฮียนอยู่ห้องได้สะลูกละ
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่ง เคยฟ้อนอยู่บ่ แม่อาสาวครูแม่ครูเคยฟ้อนอยู่บ่ อยู่โรงเรียน แม่ครูใจดีบ่ลูกอยู่โรงเรียน โอ้ ต้นหมากเพชรบ่อันนั้นน่ะ
โดย
โอ้น้ำท่วมมาแหละเนาะ ลองปอกแปกพี่น้องเอ้ยฝนตกอยู่บ้านสายบุญเมื่อนี่ ฝนก็มาตกมาเป็นทราย อยู่อันนี้เนี่ยบ่ อันน้องโซ่ ยามเพชรออกส่งสิเฮ็ดหลายแท้ลูกอยู่ดงนี่เจ้าเคยเข้าไปหาอยู่บ่ บ่เคยเข้าบ่ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย มาลมกับนะ มาลมกับอันนาลูกชายเพิ่นแหละสองคน บ้านสาวตุ๊กเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยมาที่แรกกับบ่อยู่ซ้ำ มาถามความฝันของน้องๆอีกก่อน เอน้อยนี่มันใหญ่ขึ้นมาสิเฮียนเป็นหยังลูกล่ะ ฮะ ความฝันอยากเป็นหยังลูก อยากเป็นทหารบ่อยากเป็นตำรวจบ่แบบนี้หะนะ
อยากเป็นตำรวจ
อยากเป็นตำรวจโอ้เป็นหยังคืออยากเป็นตำรวจลูก ฮะ เป็นหยังคืออยากเป็นตำรวจ ฮะ สาเหตุ <laughs> อยากใส่ชุดงามบ่ อยากใส่ชุดงาม <laughs> อยากใส่ชุดงามจึงอยากเป็นตำรวจพ่นน่ะไอ้น้อยบ่อยากเป็นนักห้องบ่ลูก
เป็นคือกัน
นักห้องก็อยากเป็นโอ้ น้องโซกได้สะลูก อยากเป็นยังไงมา
เฮีย เฮียเป็น สุดคนสุดสีฟ้าที่ว่าและเฮียนแบบอะไร
ใส่ชุดสีฟ้า
เออ
ใส่ชุดสีฟ้ามีอย่างน้อใส่ชุดสีฟ้า เป็นอย่างน้อ ตำรวจบ่หรือทหารหรือว่าแพทย์บ่
โอ้ยคนละเป็นเพียงนะ
อีหยังน้อ
คือเสืออยู่รวมมาเลย
คือเสือทีมงาน YouTube นี่บ่
บ่แม่น
บ่แม่นเป็นหยังน้อเสืออัน
แบบว่ามันมีฟ้ามาเลยเห็นไหม
สีฟ้าหมดเลยอันแบบช่วยเรือนี่บ่
บ่แม่นแบบสีฟ้าแล้วก็มีสูทใส่สีขาวแล้ว
มันหยังน้ออันนั้นเนาะ รปภบ่ <laughs> แม่น้องมินตากับบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยใส่ชุดสีฟ้ามันไผน้อ ใส่ชุดสีฟ้านี่ เคยเห็นเพิ่นไปเป็นทีมบ่ลูก โอ้ ความฝันอยากเป็น อยากใส่เสื้อชุดสีฟ้าเพิ่นน่ะน้องโซ่ตอนนี้เฮียนอยู่ห้องป.1เนาะลูก ได้เป็นหัวหน้าห้องอยู่บ่
ก็ผู้หญิงแต่เป็นคนขนาด
เจ้าบ่เคยเป็นบ่หัวหน้าห้อง คณะห้อง
เป็น
เคยเป็นอยู่ ตอนนี้อยู่ห้องป.1เนาะอายุได้จักปีเลยตอนนี้
11
11 ปี โอ้อายุได้11 ปีเถอะแต่ละมื้อเจ้าช่วยเวียกแม่ตุ๊กจังใดลูก
สวยแล้วดึงเขา
ช่วยนึ่งข้าวโอ้เฮ็ดกินได้เป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็น <laughs> ยังนึ่งข้าวบ่ได้เนาะทอดไข่ได้เป็นบ่ลูก
เป็น
โอ้ทอดไข่ได้ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะแอน้อยได้ลูกเฮ็ดหยังแน่ได้ซักเครื่องเองได้บ่ลูกได้แล้วโอ้เก่งเก่งกินข้าวเองบ่ได้ให้แม่ป้อนตีโดยเก่งแล้วกะสิประมาณนี้เด้อน้องโซกน้องแอน้อยเด้อแม่สิได้กลับป้าแหละเนาะจังใดก็ต้องขอแสดงความขอบมกขอบใจเนาะผมมาพ่อแม่ตุ๊กกะลมกับลูกๆ <laughs> สบายดีอะนะพ่อแม่พี่น้องกันลูกล่ะโดยขอลากลับก่อนเนาะแม่สิได้กลับก่อนเด้อวันนี้เด้อโดยพี่น้องเอ๋ยเนาะก็สิประมาณนี้มาเมื่อนี่ก็มาเยี่ยมยามทางบ้านเอ้ยตุ๊กพี่น้องเอ๋ยมาครั้งแรกกับบ่พ่อเพิ่นคือเก่าพี่น้องสิแลเพิ่นว่าโชควาสนาพี่น้องเอ๋ยเนาะว่าอยากมาลมมาถามข่าวข่าวเพิ่นเนาะเพราะว่าบ่เคยมาจากเทื่อพี่น้องเอ๋ยก็เลยพ่อแต่ลูกชายเพิ่นสองคนเนาะก็คือแอน้อยแล้วก็น้องโซกเนาะจังใดก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่อง
สบายดี
YouTube แม่น้องมินตาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งใจเนาะได้ทำคลิปต่อๆไปถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเอาไว้พบไว้พ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี